แผนเดิมที่จะมา ทำลายสถาบันกษัตริย์ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ทำไม่สำเร็จ มันก็เลยต้องมาเปลี่ยนเกมฮะมาทำลายสถาบันชาติคือสีแดงเนี่ยกับสถาบันพระพุทธศาสนาแทนเนี่ย มาทำลายสองตัวบนนี้เองแทนไงเพราะอะไรครับเพราะว่า สาม สามอันเนี้ยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย เป็นเสาหลักของความเป็นไทย จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ฮะ ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ ถ้าขาดแล้วจะไม่มั่นคงเลย ถ้าคนในชาติ ไม่รักความเป็นไทยสีแดงเนี่ยฮะคนในชาติไม่รักความเป็นไทย ไม่เอาละจารีตประเพณี วันสงกรานต์ก็ไม่จำเป็นต้องไปกราบไหว้บรรพบุรุษ วันลอยกระทงก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปไหว้พระแม่คงคาไม่ต้องไปทำกิจกรรมอะไรมากมาย วันพระก็ไม่จำเป็นต้องไปวัดไหว้ที่บ้านก็ได้เพราะฉะนั้นครับฝากนะท่านผู้ชมครับ หลงอะไรหลงได้ครับแต่อย่าหลงมิจฉาทิฏฐิ เพราะมันจะทำลายสถาบัน หลักของประเทศเราเองครับ และสิ่งที่ตามมาเนี่ยมันร้ายแรง มันร้ายแรงมันร้ายแรง เพราะว่า ถ้าเด็กเยาวชนนะครับ เหมือนหลายปีที่แล้วนะครับ ก็มีกระบวนการต้องการอ้างว่าปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ แล้วสังเกตไหมฮะตามมหาวิทยาลัยตามห้างสินค้าตามโรงเรียนต่างๆก็เปิดช่อง ไอ้พวกครูบาอาจารย์อะไรพวกเนี้ยเปิดช่องให้ นะครับไปปลุกระดม นะครับไปปลุกระดมไปเดินสาย นะครับ นะครับไปเดินสายแล้วไปเจาะง่ายๆเลยแล้วไปไปปลุกระดมให้เด็กเยาวชนเกลียดชังสถาบันกษัตริย์ อ้างว่าจะไปปฏิรูปสถาบันกษัตริย์มันก็ทำมาแล้ว แล้วตอนนี้กำลังเปลี่ยนแผนอะไรหรือเปล่า กำลังหนุนใครบางคนหรือเปล่า